สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวตามใจฉันขอนำเสนอ แกงคั่วหรือแกงกะทิหน่อไม้ดองค่ะ แกงคั่วไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ไปลงมือทำกันเลยจ้าอ้อ ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เวลาชมค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้กันนะคะ ก็มีเครื่องพริกแกงพอดี วันนี้มีเป็นเครื่องพริกแกง ใต้นะคะ แกงคั่วใต้เนาะ อันนี้หน่อไม้ดองค่ะ อันนี้ไก่ ไก่ประมาณแปดขีดนะคะ ทำหม้อใหญ่ค่ะ ใบโหระพาจ้า ขาดไม่ได้ก็คือกะทิเนาะ น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาจ้า ไปลงมือทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะ พอกระทะเริ่มเดือดนิดหน่อย เทน้ำกะทิลงไปเนาะ พอคลุกคลิกนะคะ เพื่อที่เราจะได้ เคี่ยวกับ เอ่อ เครื่องแกงนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยเครื่องแกงค่ะ กะทิวันนี้อาจจะแกงเผ็ดวันนี้อาจจะออกเหลืองๆเลยนะคะ เพราะใช้พริกแกงใต้ เมื่อเคี่ยวพริกแกงพอได้ที่เนาะ ก็ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ เคี่ยวเนื้อไก่กับ เครื่องพริกแกงให้เข้ากันนะคะ หอมพริกแกงมากเลยค่ะตอนนี้ เมื่อเราผัดไก่ได้สักพักนะคะ จนใกล้สุกเล็กน้อยเนาะ เดี๋ยวเราเทกะทิลงไปเลยค่ะ เทกะทิที่เหลือลงไปเลยนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดตะไคร้ด้วยนะคะ
แล้วก็คนกันนะคะ ให้แมทกันเนาะ ค่ะ เราเคี่ยวพริกแกงให้เดือดสักครู่นะคะ เคี่ยวพริกแกงให้เดือดแล้วก็เคี่ยวไก่ให้นุ่มสักนิดนึงเนาะ แล้วเรามาปรุงขั้นตอนต่อไปกันค่ะ รอสักครู่ค่ะ Go go ค่ะ เมื่อแกงเดือดได้ที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาใส่หน่อไม้เลยค่ะลงไป วันนี้ใช้หน่อไม้ดองนะคะ อยากทานมากเลย แล้วก็คลุกให้เข้ากันหน่อยเนาะหน่อไม้มันก็พอสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องปรุงกันเลยค่ะ น้ำปลาค่ะ มาสามช้อน น้ำตาลนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งบ้านนี้เราไม่ใช้ผงชูรสอยู่แล้วนะคะ เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตุ๋นอีกสักครู่เนาะก็ใบโหระพาเลยค่ะ โรยไปเลยเสร็จแล้วค่ะ แกงเผ็ดหน่อไม้ดองค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันค่ะ Go go นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ตักมาแล้วนะคะ แกงคั่วกะทิหน่อไม้ดองนะคะ หรือว่าแกง เอ่อ แกงกะทิหน่อไม้ดองอะเนาะ น่าทานไหมคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะจ๊ะ ไว้พบกันใหม่วอล์กหน้าค่ะ See you bye bye.